สวัสดีค่ะมากินข้าวราดแกงกับหอยทอดนะคะ นี่ค่ะหอยหอยตากแห้งทอด ค่ะมากินข้าวกันได้เลยนะคะวันนี้เราราดแกงเผ็ดนะคะ เนื้อปลานะคะจานเดียวเหมือนเดิมนะคะของเราจะเป็นจานเดียวเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีหลายจานนะคะ เน้นเน้นเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดไปเลยจ้ะนี่นะคะ ข้าวราดนะคะวิธีทำเดี๋ยวจะไปแสดงนี่เอามากินก่อนนะคะ วิธีทำมีนะคะ อืม อร่อย ราดจานเดียวอร่อยค่ะคุ้มค่า ราดจานเดียวนะคะ ต้องอะไรมาก ง่ายๆ แกงเผ็ดนะคะ แต่อร่อย อืม เนื้อนี่อัน หอยตากแห้งนะคะทอดแล้วอร่อย แม่เนื้อปลาแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะเนื้อปลา เนื้อปลาเนื้อปลา นี่ก้างนิดหน่อยแล้วก็เอาออก กินแบบนี้นะคะคุ้มค่าค่ะอร่อย นี่ใช้ปลานิลนะคะแกง แกงเผ็ดเดี๋ยววิธีทำนะคะก็บอก อันนี้แกงเสร็จแล้วเรามาทานแต่วิธีทำเรายังไม่ได้เปิดปล่อยคลิปนะคะ ขอกินก่อน เพราะหิวมากๆกินกับกุ้งไอ้กินกับหอยตากแห้งนี่อร่อยมันเข้ากันดี อืมหมดจานแล้ว เราจะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะกินนะคะแล้วว่าแต่ละวันเราจะมาทานอะไรให้ให้ให้ท่านผู้ชมนะคะว่าอยากทานข้าวนะคะก็มาดูคลิปนะคะเห็นเออแกงนี้อร่อยนะคะน่ากินก็ ไปซื้อก็มีนะคะหรือจะทำเองก็ได้ อืม ก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็จะหมดแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด